ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณพิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดช่วงนี้นะคะ มีคนเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ มากกว่า 2 คนนะคะ หลาย ๆ คนกำลังเลือกอยู่นะคะ ตัดสินใจไม่ถูกไม่รู้จะเลือกใครดีนะคะ มีคนแอบชอบเยอะนะคะ ช่วงนี้สำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ความรักของคุณนะคะ คุณไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะสนใจเรื่องงานมากกว่านะคะ ตอนนี้สนใจเรื่องการทำมาหากินสนใจเรื่องงานนะคะ มีเรื่องกังวลใจนะคะ ช่วงนี้นะคะคิดเรื่องบ้านคิดเรื่องครอบครัวคิดเรื่องงาน คิดเรื่องหาเงินนะคะ ในช่วงนี้สื่อนำโชคของคุณคือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีส้ม แล้วก็สีเทาให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 3 2 3 นะคะ 3 2 3 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ